ไปดูที่เชียงใหม่หน่อยค่ะ กรณีรถตุ๊กตุ๊กที่ท่าแพ
อืม
แล้วมาทาสีจากขาวแดงเป็นขาวเหลืองจะได้จอดได้
ครับ
เอาล่าสุดวันนี้ต้องกลับไปแก้แล้ว
ฮะ
ดูต้นเรื่องก่อนเลยนะคะ นี่ มีคนเขาถ่ายเอาไว้บอกอยู่ริมถนนมูลเมือง
<laughs> ฮะ
ตรงลานอเนกประสงค์เขาเรียกว่าข่วงประตูท่าแพที่เชียงใหม่อะค่ะ
ชื่อดังนะ
แล้วเห็นภาพแบบนี้
เฮ้ยมันได้เหรอ
นั่นน่ะสิ <laughs> คนถ่ายก็เอ๊ะแล้วยังไงล่ะพกสีมาเองเลย
มัน คือถ้าแดงขาวเนี่ยห้ามจอดตลอดเวลา
จอดไม่ได้
เหลืองขาวจอดได้บ้างเป็นบางครั้งบางคราวรับส่งคน
รับส่งได้
อ่า
ทีนี้มันขาวแดงใช่ไหมเอาแก้ยังไงดีให้จอดได้ ก็เอาเหลืองมาทาทับแดงซะเนี่ยค่ะโอ้โหมันกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์
<laughs> แม่ ครับ
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ที่สุดแล้วเรียกตัวกลุ่มโชเฟอร์รถตุ๊กๆที่ก่อเหตุไปปรับเงินแล้วนะคะ ห้าพัน บาทแล้วก็สั่งให้เอาสีแดงมาทาทับให้เหมือนเดิม นี่วันนี้มาแล้วค่ะทีมข่าวลงพื้นที่ไปดูเลย
ครับ
ก็เจอกลุ่มโชเฟอร์ตุ๊กๆเนี่ยค่ะเอาสีแดงมาช่วยกันทาทับกลับไปให้เป็นเหมือนเดิมแล้วนะคะ
อันนี้ อ๋อ
แต่พอเราไปสังเกตดูนะก็ยังมียังมีคันที่ฝ่าฝ่าฝืนอยู่เห็นไหมคะ
นี่ เอาก็ยังจอดอ่ะ
ก็ขาวแดงก็ยังจอด ตัวแทนโชเฟอร์บอกว่ายอมรับผิดในสิ่งที่ทำลงไปเสียค่าปรับแล้วแต่เขาบอกว่าปัญหาคือเรื่องของการจัดสรรพื้นที่จอดรถตุ๊กๆคือแถวนั้นนักท่องเที่ยวเยอะไงคะเชียงใหม่อ่ะก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูไปจัดระเบียบหน่อยได้ไหมคือเขาไม่มีที่จะจอดรับนักท่องเที่ยวแต่ยังไงก็ตามนะคะฝากเอาไว้มันเป็นกฎจราจร
ครับ อืม ใช่ฮะ
ยังไงก็ต้องปฏิบัติตามนะคะ
เออ เอาก็ไปหาที่จอดที่อื่นนะ ที่มันเป็นเหลืองขาวอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
อืม ใช่
เออ หรือว่าถ้าภาครัฐเห็นแล้ว อ่ะ รับข้อเสนอของรถตุ๊กตุ๊ก
อาจจะมีพื้นที่เพิ่มให้
อ่า เดี๋ยวว่ากันต่อแล้วกันคุณผู้ชมครับอีก